เอาว่า เอาหยังไม่ย่า
เอาเกิก
อึ่ง
อี
อึ่งเปิดอึ่งเผา มีแต่อึ่งแม่ไข่ว่ะ
อืม
ปลาแล้วเท่เท่เลยวะนี่ มันสิออกวะนี่
เออ
เปิด
ใส่ออกง่ายๆค่ะเท่ลงเสีย
มีแต่อึ่งเผาแม่ไข่ ขวด ปาดพี่น้องเนี่ย
เท่เบิ่งเสีย ที่จับท่านบ่
ว่าท่านดอก มันนี่จับว่าท่านบ่มีแต่อึ่งแม่ไข่เห็นเบิ่ง จับจับจับไข่ไข่มันพี่น้องมันเนี่ย ปื๊ดมึงอะไรมึงอะไร
ใส่ออกมา น่ะมันสิ
เนี่ยเนี่ย
ดองๆไปเลย
ปาด
จะล่างต้มยังบ่
อึ่งไข่อึ่งไข่นี่โตใหญ่
เออ
ปาด
ลูก
เออ
แต่ว่าฉันทอออกทั้งเงากว่านี้แม่นอยู่
เออ แม่น
ยืนยาวๆกูย่านบ่ได้ท่านย่านบ่ได้
ส่วนมีแต่อึ่งแม่ไข่พี่น้อง
มันใส่ออกมา
ตัวบางใหญ่ๆฝนตกแห้งเมื่อคืนเลย
น่าดูอยู่บ้านใดก็บอก
ปาดอยู่หน้าดุนมาหน้าดุนอยู่ในตลาดหน้าดุนครับ
กลุ่มน้องเมฆ
อ่ะคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง
อืม